วันนี้จะมาทำนายเกี่ยวกับความฝันเกี่ยวกับสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำคือไอ้เข้ ถ้าท่านใดฝันเห็นไอ้เข้แล้ว และไปไล่กัดคนอื่นนั้นจะหมายความว่าเช่นไร การฝันเห็นเช่นนี้สื่อถึงเรื่องราวใกล้ตัวที่ถ้าเราไม่เข้าไปยุ่งก็จะไม่เกิดเรื่องกับเรา ฉะนั้นฝันเห็นจระเข้แบบนี้ก็รู้ตัวไว้ได้เลยว่าแค่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขใครที่คิดร้ายแล้วเข้ามายุ่งกับเราเขาก็จะแย่ไปเองโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย ช่วงนี้ตัวของคุณมีโชคเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและจะเพลิดเพลินกับความรุ่งเรืองอย่างไม่ขาดสายเพศตรงข้ามจะนำพาโชคทางการเงินมาให้คุณ คุณจะมีลาภจากความเสน่หาได้ ส่วนเรื่องราวของความรักนั้นคนโสดมีเกณฑ์ได้พบกับการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความสัมพันธ์กับมิตรต่างเพศจะต้องระวังเรื่องคนรักมีเกณฑ์นอกลู่นอกทาง คุณต้องเอาใจใส่คนรักให้ดีมากๆเลยทีเดียว เรื่องความรักของคุณไม่ถือว่าราบรื่นมีงอนมีหึงหวงกันบ้างมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างเรียกว่าเป็นคู่รักทรหดก็ว่าได้ ส่วนดวงการงานและการเงินนั้นให้ระมัดระวังว่าช่วงนี้คุณจะทำงานพลาดบ่อยครั้งส่งผลให้ถูกตำหนิจากหัวหน้างานหรือคนรอบข้างก็เป็นได้ธุรกิจการค้าช่วงนี้อาศัยการเจรจาอย่างเดียวคงไม่พอต้องรู้จักใช้กลวิธีอื่นๆมาปรับใช้ในงานนั้นด้วย การงานตกที่นั่งลำบากต้องคอยรับผิดชอบเรื่องที่ไม่ได้เป็นคนก่อในช่วงนี้ก็ขอให้ทำใจหนักแน่นและตั้งใจทำงานแก้ปัญหาไปและสิ่งที่คุณตั้งใจจะส่งผลให้งานของคุณก้าวหน้าอย่างแน่นอน